นะครับ เจ้าอ้นกับทางด้านของป๋าชาญจากละหานทราย เจ้าบีดกับทางด้านของเจ้าเต๋า จากลำปลายมาศ คู่นี้ครับ11 แต้ม นะครับ นักกีฬาพร้อม 0-0 ละหานทรายได้แต้ม
ผู้ใดไอโฟนเท่าไหร่สดี
สักครู่ครับ
เข้าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนี่คือคู่ที่ 2นะครับเป็นคู่นอกรายการครับ
1-0
มวยคู่ในรายการเตะไปแล้ว1คู่นะครับ ดูครับเจ้าเต๋าครับจังหวะนี้ครับเอาโดนเกี่ยวครับป๋าชาญยกโอ้โหไม่ได้ครับไม่ทันครับสวัสดีครับ
เปลี่ยนทรง นะครับ
เข้ามาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
0-1
0-1ครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายครับเจ้าอ้นเปิดดีป๋าชาญยกล้นข้ามไปครับโอ้เจ้าเต๋าเปิดดีครับ โอ้โหเตะดีครับเจ้าเต๋าครับ
ลำมาได้แต้มคู่นี้11 แต้มนะครับ น่าจะจบไป คู่ต่อไปครับ ถ้า101นะครับ โจ้101พร้อมไหม พร้อม1 เท่า
ครับสกอร์แต้มเท่าครับ1-1ครับ เจ้าอ้นเปิดซ้ายสวยครับ ป๋าชาญยก โอ้โหตีไปไหนครับเจ้าอ้นครับ
ลูกออก
โอ้โหจังหวะนี้ครับ
ลำมาได้แต้ม นะครับ
จังหวะยกต่ำๆครับเตะหลุดออกข้างไปเองครับ
2-1
2-1ครับ ป๋าชาญโอ้โหรับสบายครับ
เป็นทรง
คู่นี้นะครับชิงเงินรางวัล อยู่ที่ 4,000 บาทนะครับ เอามาคั่นคู่ในรายการนะครับเพราะว่านักกีฬายังไม่พร้อมนะครับ
1-2
1-2ครับ โอ้โหเจ้าเต๋าครับ
เปลี่ยนทรง พิจิก
วัยรุ่นฟอร์มสดมาเจอกันครับคู่นี้ครับ เตะดีทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าอ้นกับเจ้าเต๋านะครับ
เดี๋ยวผมเลย 2-1
2-1ครับ เสิร์ฟยอดหน้าซ้ายครับเปิดสวยครับ โอ้โหเจ้าอ้นครับ
เปลี่ยนทรง11 แต้มนะครับคู่นี้คู่ต่อไปถ้า 101 เจ้าโจ้กับเจ้าเบิร์ด
วัยรุ่น 17 ปีทั้งคู่นะครับ
เจ้านิวกับเจ้าแขกจากสะพานยาวถ้าพร้อม
17 ปีจะเข้า 18 ปีนะครับ สำหรับเจ้าอ้นกับเจ้าเต๋านะครับ
รายงานตัวครับ 1-2
1-2ครับป๋าชาญเสิร์ฟยอดหน้าขวาครับ ยกเข้ามาสวยครับโอ้โหเจ้าเต๋าครับจังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนทรง
เตะอะไรขนาดนั้นครับลูกจ่อๆครับ
นะครับ วันนี้นะครับมีเพจไหนบ้างเลยนะ ประโคนชัยช็อตเด็ดเพจขุนโจร
น้องเอ็มบ้วนมาแจกตังค์อีกนะครับคืนนี้มาครับ
2-1
2-1ครับ
2-1ครับมาดูจังหวะนี้ตัดยอดน้อง
ลากสวยครับเจ้าอ้นเอ้าตีหัวครับ
อ้นเอ้า แก้ไขไปแบบนี้โอ้ยฝั่ง
แฟนตะกร้อครับ นี่
คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่สอง
ดีนะครับยังเราก็ได้ครับสำหรับเจ้าอ้นครับ
มาแล้ว
กัน
นะครับวันนี้ท่านที่ชื่นชอบในเรื่องของคลิปนะครับ
มี
นี่นะครับแฟนตะกร้อครับผมโอ้โห
ที่นะ
นะครับจุใจครับช็อตเด็ดเพจตะกร้อขุนโจร 1-2
มาครับ1-2 ครับ
คือน้องอ้นและ
เตะเข้าช่องกลางครับ
ป๋าชานครับ
รับ
มาดูจังหวะนี้น้อง
โยกเข้ามาด้วยครับน้องเต่าครับ
เต๋า
เตะดีครับ
ถ่ายให้เต็มที่ครับนี่คือครับความมัน ช็อตเด็ดตะกร้อเพจขุนโจรนะครับแฟนตะกร้อตะกร้อประโคนชัย
สวัสดีน้องหนุ่มยโสด้วยนะฮะ
นะครับ 2-1
2-1ครับ
2-1ครับ
มาดูจังหวะนี้ครับบีบเสิร์ฟมาป๋าชาน
ปั่นเข้าตรงกลางบาชานรับหลุดครับโอ้ย
นะครับเราไปมาได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟมีผลหรือเปล่าครับ
เสิร์ฟปั่นปั่นเข้าช่องกลางครับป๋าชานรับจังหวะนี้ครับ
วันนี้คู่เอก คู่เอกของ
รับหลุดไปครับ
พบกันระหว่าง
3-1
3-1ครับ
พบกับทีมงานน้ำบก 3-1
เสิร์ฟไล่หน้าขวาบาชานรับสบายครับ ยกมาสวย
สวัสดีครับ
เอาโดนเกี่ยวครับ
สวัสดีน้องหนุ่มยโสสุดหล่อครับ
ลูกออกนะครับ หลุนต่ำ
ของเพจหนุ่มยโสครับ
ดีนะครับที่ลูกมันหลุดออกหลังไปครับ จากจังหวะเกมเกี่ยวของ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด
ต้นฟุกกับจีนทำไมยังไม่ลงตัวครับ
11 แต้มครับผมคู่นี้
สวัสดีครับก็ด้วย
1-3
จีนอุดรยังไม่พร้อมนะครับ
สกอร์มาดูจังหวะนี้น้องเต๋าครับ
เอายกไปไหนครับเจ้าเต๋าโอ
โอ้ยยัง้
ยน้องเต๋าครับ
เปลี่ยนทรง ถือว่า
ดีนะครับยังแก้ไขข้ามมาได้นะครับ
ลำไปมานี่น้องใหม่นะครับ ส่วนละหารทรายนะครับน้องใหม่เหมือนกัน 3-1
3-1ครับ
3-1มาดูจังหวะเกมเสิร์ฟของน้องบีครับเสิร์ฟปั่นมาปาชานกระโดดรับครับ
ป๋าชานรับ จะโอนลานเองครับ
โอนทำยังไงโอ
โอ้โหติดตาข่าย
้ย
เราไปว่าได้เตรียม
ครับเจ้าอ้น
ข้ามครับ
คู่ต่อไป นะครับ101กับทางด้านของทีมงานสะพานยาว
ป๋าชานรับลูกแรกครับแล้ว
ถ้าพร้อมรายงานตัว
ไม่อยู่ครับเจ้าอ้นน้องลานเองครับ
4-1
เสิร์ฟโดย
4-1
น้องบีครับโอ้ยไม่ข้าม
เปลี่ยนทรง นะครับน่าจะจบเกมไปแน่นอนครับสำหรับคู่นี้
เป็นลูกเสิร์ฟที่ เสิร์ฟกระปุกปั่นธรรมดามานะฮะแต่ว่า
จบจากคนนี้ครับก็จะต่อคู่ในรายการนะครับ1-4ครับ
1-4
เสิร์ฟไปช่องกลางเขากระโดดเปิดครับ
โอ้ยกมาสวยครับ
โอ้แบบนี้แหม
เสียดีครับน้องเต่าครับ
หนาเป็นนางไทยอยู่มุมกลางเลย
ครับ
งามยกงาม
นี่คือทางด้านของลำปางเจ้าเต๋ากับเจ้าบีด ป๋าชาญกับเจ้าอ้นนี่จากทหารไทย
สวยเหลือเกิน
4-1
4-1ครับ
เมื่อวัยรุ่นมาพบกันครับพร้อมเสิร์ฟทั้งคู่ครับโอ้เสิร์ฟดีครับ
ลูกดี
โอ้
โอ้จังหวะนี้ครับเสิร์ฟดีครับไม่มีใครรับนะครับ
วันนี้ฝนตกลำๆจากผมครับแอดโอ้จัดไปน้องเนียว
เราไปมาได้แต้ม
ถือว่าออกเกมเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับ เจ้าบีดนะครับ
5-1
5-1ครับเสิร์ฟโดยน้องบี
5-1ครับ
อุ้ย โอ้ยทำไมเสิร์ฟดีจังเลย
เราไปมาได้แต้ม ถือว่านะครับ
โอ้ตัดยอดหน้าขวาครับ
ลำไปมานี่ได้เปรียบ
ป๋าชาครับไม่ได้ขยับเลยครับขยับไปก็ไม่ทันครับ
อายุ ได้เปรียบสายตา นะครับ
ค่อนข้างห่าง
6-1
6-1ครับ
มาดูเกมเสิร์ฟครับ บีเสิร์ฟมา
ปั่นหน้าซ้ายดูบ้างครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับป๋าชาญยก
โอนเปิด ไม่ทันครับ แก้ไขไปแบบนี้ครับโอ
อ๋อโดนเกี่ยวไหม้โอ้รับไม่อยู่ครับ
ย
เปิดแต่ก็ไม่ดีครับยกลำบากครับดีนะครับที่ยังแก้ไขข้ามไม่ได้ครับ
เปลี่ยนทรง นักกีฬาคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อม
1-6
1-6
1-6ครับ ยกมาสวยครับ โอ้น้องเต๋า
ลานสายได้เจ้า
ยกเมื่อสักครู่นี้มัน
101 การสะพานยาวนะครับแขกนิว
ได้วิ่งเตะแล้วครับสุดท้ายเตะไม่ข้ามครับ
ทางด้านของเจ้าฟอร์ดกับเจ้าเพิร์ด ในแบบนี้นะครับเจ้านิวกับเจ้าแขกนี่ข้ามหัว 2-6
2-6ครับ
2-6ครับตัดยอดไม่ข้าม
ยอดไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนทรง นิวกับแขกจากสะพานยาว101ฟอร์ดเพิร์ดเตรียมตัวให้พร้อม
วันนี้มีตะกร้อให้ชมเลย
6-2
6-2ครับ
ใจเลยนะครับวันนี้ที่สนามตะกร้อของเกมในฝั่งครับ
ตัดหน้าขวาปาชานรับหลังเท้าดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านครับโอ
ยกสวยครับเจ้าอ้นโอ้โห้ทัต
เปลี่ยน
ย
ข่ายครับ
ทรง
เกือบไม่ข้าม มือดาวรุ่งปะทะดาวรุ่งครับ ความสนุก
เตรียมตัวให้พร้อมครับ
แต่ว่าทางฝั่งของ
2-6
ฝั่งโน้นนะครับตรงข้ามค่อนข้างเสิร์ฟดีครับ2-6ครับ
2-6ครับ เข้าช่องกลางโอ้โหรับดีครับ
โอ้ ยยกเนียนๆแบบนี้ก็
ยกมาสวยครับน้องเต๋าโอ้โหเตะดีครับ
ท่วมแล้วครับ
นี่คือเต๋าจากลำปาง จับคู่กับเจ้าบีด นี่ครับเพจตะกร้อ
ขออนุญาต
ชมรมปักโคชัย
ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอดีกว่า
6-2
6-2ครับ ไล่หน้าขวาปาชานรับดีครับ
ยกมาแบบ
ยกมาสวยครับ
เบือ
โอ้หยอดครับโจนครับ
เปลี่ยนทรง ทิศสอนมาเรียบร้อยทิศใจนะครับผมยกมือนะ2-6
2-6ครับ น้องเต๋าเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยก โอ้โหยังแก้ไขได้ดีครับ
เปลี่ยนทรง
เจ๊ดีว่ะ ยกผม
เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสอง 6-2
6-2ครับ ยกดีเจ้าอ้นโอ้โหเตะหายมาครับ
นี่คือเจ้าอ้น ผู้พยอง
หนักเจอหนักแล้วครับคู่นี้ครับสวัสดีครับน้องยักษ์ทักทายพี่แอนครับ
ทั้งคู่คือสายเลือดบุรีรัมย์
พี่เบิร์ดตอนนี้เป็นผู้ตัดสินครับ
2-6
2-6ครับป๋าชาญเสิร์ฟจังหวะนี้ครับน้ำหนักแรงครับ
เปลี่ยนทรง เจ้าหนึ่งมายาลาโอ้เดินทางมาเพื่อนยกมือนี่6-2
6-2ครับ เสิร์ฟไล่หน้าสายโยนเปิดมาเดียวแล้วป๋าชาญวิ่งมายกทันครับ โอ้เตะไม่ข้างครับโยน
เราไปมาได้เนี่ย
เปิดไม่ดีนะครับมาด้านหลังนะครับป๋าชาญยังวิ่งมายกให้ได้ครับเสียดายเจ้าอ้นครับ
แต้มคู่นี้ คู่ต่อไป แทนนิวจักรสะพานยาว
ติดตะข่ายครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าฟอร์ดกับเจ้าเบิร์ด ในเกมนี้ทั้งสอง รวบรวมเงินนะครับ พร้อมแจ้งราคามาที่กรรมการด่วน ในเกมต่อไปนะครับ 7-2
ครับสกอร์ที่7-2ครับ ปั่นมาหน้าขวาป๋าชาญรับดียกสวยครับ โอ้โห
เปลี่ยนทรง รวบรวมเงินรางวัลทั้งสองฝ่าย มาแจ้งที่กรรมการด่วน 2-7
2-7ครับสกอร์ห่างกันอยู่ที่5คะแนนครับเจ้าเต๋ารับหลุดข้ามมาครับ
เปลี่ยนทรง นะครับ
รับลูกแรกล้วนข้ามมาฝั่งนี้ไม่มีใครเตรียมพร้อมแล้วครับ
ติดสอนครับผมเตรียมตัวให้พร้อม 7-2
7-2ครับ ปั่นมาเจ้าอ้นเปิดดีครับป๋าชาญยก สวยครับ ได้วิ่งนิดนึงไม่ใช่ปัญหาครับน้องอ้นครับ
เปลี่ยนทรง 2-7
2-7ครับ รับสายนิ่งๆครับยก ห่างนิดนึงครับน้องเต๋าตีตาข่ายเหมือนกันครับ
ละหันใจได้แต้ม เป็นการเจอกันเดี๋ยว ให้ไปเอาหมาไปอีก หมาไปยิง เอา โอ้ยเจ้าของมันอยู่นั่นไอ้นายมึงเอาหมาไปก่อนที่ มันออกไปแล้วมึงมาเอาทางนี้ เอา 3-7
เอาชมต่อครับ3-7ครับป๋าชาญตัดหน้าขวาครับโอ้น้ำหนักกันเบาไปครับ
เปลี่ยนทรงนะครับ เอามาไปก่อนเอามาไปก่อนนาย
เกือบจะข้ามเหมือนกันครับสำหรับป๋าชาญนะครับจังหวะตัดหยอครับ
เราจะตีแล้วก็ 7-3
7-3ครับ รับสายดีครับป๋าชาญยกสวยครับน้องอ้นครับโอ้โหลำหนักเหมือนกันครับ
โอ้ นะครับ ถือว่าใหม่ด้วยกันทั้งคู่ครับ ละหารทรายกันเราไม่มากเนี่ย เจ้าฟอร์ดกับเจ้าเบิร์ดเจ้าโจ้นะครับ มากี่ชีวิตวันนี้ร้อยเอ็ด ทิศใจทิศสอนเจ้าลินมาไหม
นักกีฬาตอนนี้ครับ เดินทางกันมา
ลินไม่มา ตามมาเลย
เกือบครบทุกท่านแล้วนะครับ
ไปไหน ไม่ ทิศลินไม่มานะครับพี่ยงนาโพเตรียมตัวให้พร้อมจับคู่กับทางด้านของทิศใจ 3-7
3-7ครับ โอ้โหน้องเต๋าครับ
เปลี่ยนทรง
จังหวะนี้ครับขึ้นเตะดีมากครับ
ฝั่งนี้ครับ ลำไปมาก เด็กหนุ่มเพียงแค่17 ปี 7-3
7-3ครับป๋าชาญยก โอ้ดีครับที่ยังข้ามไปได้นะครับจังหวะนี้ครับ
เป็นทรง เจ้าอ้นกับเจ้าเต๋า
ยกค่อนข้างที่จะต่ำแล้วครับ
อายุ น่าจะได้แยกกัน3-7
3-7ครับป๋าชาญยอดน้องเต๋าเปิดดีครับ โยกไปไหนครับจังหวะนี้ครับโอ้แก้ไขไม่ข้ามครับ
ละหานทรายได้แต้มคู่นี้ครับ11
มาแล้วครับ
แต้ม
สำหรับพ่อลูกคนนี้ครับไล่ทำคะแนนตามมาเรื่อยๆครับ
แต้มนะครับ
ครับรอกรรมการตะกู้นะครับเขียนมือครับ
พร้อมนะครับ แต้ม4-7
4-7ครับป๋าชาญเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายครับเปิดดีครับน้องเต๋าครับ โยกเข้ามาจ่อๆครับโอ้จังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนทรง
อยู่คู่เอกใครครับแอดคู่เอกวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างนะครับคุณจงเมป่าครับกับทีมงานทบนะครับ
พร้อมครับ แต้ม 7-4
7-4ครับ เสิร์ฟมาจังหวะนี้เปิดดีครับเจ้าอ้นครับป๋าชาญยกสวยครับ โอ้
เปลี่ยนทรง
คู่เอกนะครับเสียนกคู่ก้องนะครับเจอกับซีแมนนะครับแล้วก็เจ้าบอสทบครับ
พร้อมครับแต้ม4-7
4-7ครับตามหลังอยู่3คะแนนครับเสิร์ฟยอดหน้าซ้ายน้องเต๋าเปิดดี โอ้โหจังหวะนี้ครับ
เปลี่ยนทรงครับ
จะเต้นหนักอะไรขนาดนั้นครับวัยรุ่นครับ เหลี่ยมศอกไม่มีหรอครับน้องยักษ์ไม่มีครับผม
พร้อมนะครับแต้ม7-4
7-4ครับ เสิร์ฟตัดหน้าขวาครับป๋าชาญอู้รับไม่ทันแล้วครับ
ดี
เนมหัวเปียกมีเหรียญแจกเงินไหมครับน้องคืนนี้
พร้อมนะครับแต้ม8-4
8-4ครับเสิร์ฟตัดหน้าขวาครับจังหวะนี้ป๋าชาญทันนะครับยกให้สวยครับ ต่างฝ่ายต่างล็อกดีครับอยู่ที่ตัวคุมนะครับ
พร้อมครับแต้ม4-8
4-8ครับ เสิร์ฟจังหวะนี้โหดรับหัวสบายครับยกให้กับน้องเต๋าจังหวะนี้ครับโอ้ย
พร้อมนะครับแต้ม8-4
8-4ครับ ป๋าชาญรับดีครับ ยกสวย
คู่นี้11แต้ม ไม่มีดิวนะครับ พร้อมนะครับแต้ม4-8
4-8ครับน้องอ้นครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายของเต๋าเปิดรับหลุดครับอู้จังหวะนี้ครับ
สวัสดี
ไล่ขาซ้ายน้องเต๋าครับ
ต้นพยองได้แต้ม
รับหลุดไปด้านหลังครับโอ้โห
พร้อมนะครับแต้ม5-8
สกอร์อยู่ที่5-8ครับตัดหน้าขวาดูบ้างครับจังหวะนี้ครับรับสบายครับ โยกเข้ามาสวยครับน้องเต๋าครับ เนี่ยครับ
พร้อมครับแต้ม8-5
8-5ครับ เสิร์ฟจังหวะนี้ครับเปิดดีป๋าชาญยกให้สวยครับ
เปลี่ยนทรง
มาดูกันว่าวัยรุ่น17 ปีคู่นี้ครับ ใครจะ
พร้อมนะครับแต้ม
เป็นฝ่ายครับคว้าเงินรางวัลไปได้ครับ
5-8
5-8ครับ ช่องกลางครับรับหลุดครับโอ้
สวัสดี เล่นสายเข้าลูกแต้ม
ถือว่าเกมเสิร์ฟน้องอ้นนะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ค่อนข้างดีนะครับ
11แต้มไม่มีดิวนะครับสำหรับคู่นี้นะ พร้อมนะครับแต้ม6-8
6-8ครับ จะทันไหมไล่ขาซ้ายครับจังหวะนี้ครับเปิดไม่ออกครับลากเล่นเองครับน้องเต๋าโอ้เจดีครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมนะครับแต้ม8-6
8-6ครับ เจ้าอ้นเปิดดีครับป๋าชาญยกสวยครับ
เปลี่ยนทรง
เตะดีแล้วเกินครับทั้งคู่ครับ
พร้อมครับแต้ม6-8
6-8ครับ รับสายสวยครับโยกเข้ามาจ่อๆครับน้องเต๋า
เปลี่ยนทรง
ประเด็นนอนนี่ FC Admin ครับ <laughs> ทักทายคุณกิตดาครับ
พร้อมนะครับแต้ม8-6
8-6ครับ เสิร์ฟตัดหน้าขวาครับโอ้น้ำหนักดีครับ เจ้าอ้นครับลากเล่นเองจังหวะนี้ครับ ยังแก้ไขได้ดีครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนทรง พร้อมนะครับแต้ม6-8
6-8ครับ ไล่ จิตตะขายกับน้องอ้นครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมครับแต้ม8-6
ครับ8-6ครับ เปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับป๋าชาญยังทันครับยกสวยครับ โอ้ตีไปข้างครับโจนครับ
เสีย
จังหวะนี้ครับป๋าชาญครับถือว่ายก ได้สวยแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าอ้นครับ ไปเตะแล้วครับแล้วมันกดลงตาข่ายครับ
พร้อมนะครับแต้ม9-6
ครับแต้มอยู่ที่9-6แล้วตัดยอดหน้าขวาครับป๋าชาญยังทันครับยกมาสวยครับเจ้าอ้นโอ้โหจังหวะนี้เตะดีครับ
เปลี่ยนตรง พร้อมนะครับแต้ม6-9
6-9ครับ เปิดดี ยกเข้ามาสวยครับโอ้เตะไปไหนครับน้องเต่าครับ
เสีย เพราะลูกเดินสายได้แต้ม
ยกเข้ามาสวยครับน้องเต่าครับจังหวะนี้ครับเตะโดนปลายเท้าครับ
พร้อมนะครับแต้ม7-9
7-9ครับห่างกันอยู่2คะแนนครับโยงข้ามหลังครับน้องเต๋าเปิด โยกห่างครับน้องเต๋าเตะได้หรือเปล่าตีตาข่ายครับ
เสีย เพราะลูกเดินสายได้แต้ม
จังหวะเปิดแล้วยกห่างนะครับ
กลับมาสูสีคู่ที่หนึ่งเลย
ตัวทำก็เตะลำบากครับ
เอาพร้อมนะครับแต้ม8-9
8-9ครับเจ้าอ้นครับโยงข้ามหลังครับ โอ้ย
ลูกออก
แต่ก็ออกไปนิดเดียวนะครับ
เปลี่ยนทรง พร้อมนะครับแต้ม9-8
9-8ครับปั่นเข้าช่องกลางจังหวะนี้เปิดดีครับยกสวยครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ถือว่ายังล็อกไว้ได้นะครับสำหรับ เจ้าอ้นนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม8-9
8-9ครับ ตัดยอดหน้าซ้ายครับ น้องเต๋าโอเตะไม่ข้ามครับ
เสียครับเพราะสายได้แต้ม กลับมาเสมอกันแล้วนะสำหรับคู่นี้นะครับ
ครับสกอร์ตอนนี้ครับแต้มเท่ากันแล้ว
ขานอกค่อนข้างปั่นป่วน
หลังจากครับตามมาไปห่างๆครับสำหรับป๋าชาแล้วก็เจ้าอ้นนะครับ วันนี้ไม่มี ในรายการนะครับสำหรับคู่นี้นะครับขี่กันเตะนอกรายการครับ ป๋าชาญมาตั้งแต่ ช่วง 4 โมงเย็นนะครับ ตอนนี้ลงสนามยังไม่ได้ออกเลยนะครับสำหรับป๋าชาญแล้วก็เจ้าอ้นนะครับ ตอนนี้ครับเจ้าบีดนะครับ กับเจ้าเต๋าครับต้องพักอยู่นานสักครู่นะครับ ช่วงแรกๆนำมาถึง7-1 7-2ครับสกอร์ตอนนี้ครับกลับมาแต้มเท่าแล้วนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม9-9
สกอร์แต้มเท่าครับ9-9ครับโยงข้ามหลังน้องเต๋าครับจังหวะนี้เปิดดี โยกไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนทรง
ยังแก้ไขครับข้ามมาได้นะครับสำหรับน้องเต๋านะครับ
พร้อมนะครับแต้ม9-9
9เท่ากันครับ จังหวะนี้เปิดดีป๋าชาญยกสวยครับ น้องอ้นครับ
ไม่ดีเปลี่ยนทรง
วันนี้หนึ่งเจอใครครับ
พร้อมนะครับแต้ม9-9
9เท่ากันครับโยงข้ามหลังจังหวะนี้เอาออกเยอะครับแต่น้องเต๋ารับให้นะครับโยกเข้ามาครับโอ้ยังเตะเราก็ได้ครับ
เปลี่ยนทรง
ไปรับลูกออกนะครับแต่ดีครับ ยังเตะเราก็ได้ครับน้องเต๋าครับ หนึ่งเจอใครหนึ่งเจอกับจีนอุดรนะครับจีนต่อจีนอุดร2-1ครับ จีนเจิ้นนะครับไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะมาหรือเปล่านะครับ
พร้อมนะครับ แต้ม9-9
9เท่ากันครับ ไล่หน้าซ้ายเปิดหัวดีป๋าชาญยกสวยครับ
ไม่ดีเปลี่ยนทรง
ดีนะครับที่ป๋าชาญวิ่งและยก ได้ทันนะครับ เปิดแล้วมันวิ่งเข้าหาตาข่ายนะครับ
พร้อมนะครับแต้ม9-9
ครับ9เท่ากันครับ เข้าช่องกลางครับรับหัวดี ยกมาแบบจ่อๆอย่างนี้ครับโอ้โห
ไม่ดีเปลี่ยนทรง
ถือว่าเตะหนักทั้งคู่นะครับ น้องเต๋ากับเจ้าอ้นนะครับ
พร้อมครับแต้ม9-9
9เท่ากันครับตัดหน้าขวาครับป๋าชาญรับสบายครับโยกสวยครับน้องอ้นโอ้โหลำหนักครับ
เปลี่ยนทรงครับ วัยรุ่นนะครับกำลัง พร้อมนะครับแต้ม9-9
ครับเป็นอยู่ที่9เท่าครับไล่หน้าขวาโอ้ตะกอดีครับ
ลูกออก
เฮ้ย
เปลี่ยนทรง
ตะกอดีครับแต่ว่ากรรมการมอง เป็นลูกออกนะครับโอ้น่าเสียดายครับ
พร้อมครับแต้ม9-9
นิดเดียวครับ 9เท่ากันครับ โยงข้ามหลังมาจังหวะนี้ครับเจ้าอ้นเปิดดีป๋าชาญยก ไม่ถึงครับ โอกาสทำแต้มครับน้องเต๋าโอ้เตะดีครับ
ไปดี
จังหวะยกล้นนะครับป๋าชาครับเจ้าอ้นครับตามเล่นไม่ถึงนะครับ จากจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ สุดท้ายครับเสียแต้มครับให้กับน้องเต๋ากับ เจ้าบีดนะครับ
แต้มในเกมนะครับ
ครับแต้มเดียวเกม
แต้ม 10-9
10-9ครับ โยงข้ามหลังมาครับเจ้าอ้นเปิดดีป๋าชาญยก โอ้โหยังเตะล็อกก็ได้ครับ
ทีนี้เปลี่ยนทรง
เอาครับแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกมครับเส้นชัยอยู่ที่
พร้อมนะครับ แต้ม
11คะแนนครับ
9-10
9-10ครับไล่ขาซ้ายครับเปิดดี ยกมาสวยครับ
เปลี่ยนทรง
เปิดดีเตะดีครับสำหรับน้องเต๋านะครับ
พร้อมนะครับแต้ม10-9
10-9ครับ เปิดดีครับป๋าชาญยกสวยครับ เกือบโดนเกี่ยวครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ถือว่าสู้กัน ได้ดีเลยครับสำหรับคู่นี้นะครับ คู่นอกรายการครับเอามาขั้นนะครับ เอามาขั้นคู่ในรายการนะครับคู่นี้ครับ
เล่นสู้ไม่ได้แล้ว ทำไม นั่นบอก เอามันไม่มีวันแพ้ตลอดหรอกวันนี้ได้แน่นอน วันนี้ไงก็ได้มาสารคามมาเยอะไหมวันนี้ สารคามมาเยอะไหมวันนี้
คู่ต่อไปเป็นการเจอกันระหว่างนะครับ ทีมงานร้อยเอ็ดนะครับเจอกับทีมงานสะพานยาวบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวรอลูกตะกร้อสักครู่หนึ่งนะครับ เอามาครับ
ผ่านหมด จบคู่นี้โทรบอกได้บ่
โอเคครับ
เอาโทรศัพท์โทรบอกไอ้เนี่ยบอกว่าสื่อทานมานำ
ครับผม เอาครับอีกแต้มเดียวเกมครับ10-9ครับ เตะเข้าช่องกลางรับ โอ้ยังเตะเป็นเราก็ได้ครับน้องอ้นครับ จังหวะรับลูกแรกครับไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลูกสองก็ยกไม่ค่อยดีครับดีครับที่ยังเตะข้ามไม่ได้ครับ 9-10ครับตัดหยอดหน้าขวาครับรับดี ยกมาสวยครับน้องเต๋าโอ้โหเตะหนักครับ ลุ้นกันไปยาวๆครับจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับสำหรับวัยรุ่น จากลำปลายมาศนะครับ สวัสดีครับทักทายคุณหมูบินครับผม 10-9ครับเจนเกม เข้าช่องกลางมาเปิดดีครับป๋าชาญยกสวยครับ เอาโดนเกี่ยวครับดีครับหลุดออกข้างให้ครับ9-10ครับป๋าชาญไล่ขาซ้ายน้องเต๋าเปิดดีครับ ยกสวยครับ เตะมาถึงกรรมการเลยครับเตะมาถึงคนไลฟ์สดเลย10-9ครับจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับ 10-9ครับป๋าชาญรับ ยกห่างนิดนึงครับโอ้เตะตรงไหนครับน้องอ้นครับ ไม่ใช่เนี่ย ใช่ ครับแล้ว เจอกันในคู่ต่อไปนะครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นฝั่งน้องเต๋ากับน้องบีชนะไปด้วยสกอร์ 11-9 นะครับ คู่ต่อไปเป็นคู่ในรายการนะครับ ไว้เจอกันครับ